สวัสดีจ้า วันนี้ครัวหนิงค่ะ จะพามาทำไก่อบซอสเทอริยากิแบบง่ายมากๆเลยจ้ะ สูตรนี้เด็กๆในบ้านหนิงค่ะนี่ชอบทุกคน ขั้นตอนแรกเลยเราเตรียมไก่นะคะ ประมาณ 6 น่อง เอาช่วงสะโพกนะคะ เพราะว่ามันจะมีมันแล้วก็หนังแทรกจ้า ใส่เกลือ 1 ช้อนชา ผงนัวนี่ใส่เยอะหน่อย 2 ช้อนชาจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ ซอสเทอริยากิ 1 ถ้วยตวงนะคะ เอาให้พอท่วมไก่จ้า ซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะ ซอสเทอริยากิง่ายมาก แล้วเราก็ตามด้วยขิงบดละเอียดประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ งาขาว 1 ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า ก่อนทำอาหารควรล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ คลุกให้เข้ากันแล้วก็หมักทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ พอครบเวลาแล้วเราก็จะเอาออกมาอบในหม้ออบลมร้อนจ้า ให้อบฝั่งละ 20 นาทีนะคะ โดยอุณหภูมิใช้ประมาณ 250 องศาจ้า พอครบ 20 นาที เราก็จะมากลับฝั่งกันนะคะ ก่อนที่จะกลับเราก็จะทาซอสที่เราหมักไว้ที่เหลืออยู่ในไก่อะค่ะ ทาให้มันมีความฉ่ำแล้วเราค่อยพลิกกลับมาอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทาลงไปเลย กลับมาอีกฝั่งหนึ่งเราก็ทาซอสเหมือนกันค่ะ มันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อไก่ของเรา ทาลงไปเลยจ้า แบบนี้เลย แล้วเราก็ปิดฝาใช้อุณหภูมิเดิมเลยนะคะ 250 องศา เวลา 20 นาทีจ้า เสร็จแล้วไก่อบของเรา มันจะนุ่มในแต่ว่ากรอบข้างนอกอร่อยมากจ้า น้ำหมักที่เหลือเราเอามาทำเป็นน้ำซอสโดยใส่แป้งข้าวโพดนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ คนให้ละเอียดให้เข้ากันเลยจ้า แล้วเราก็จะเอาขึ้นไปตั้งไฟอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆจนมันสุกอะค่ะ ถ้ามันรู้สึกว่าเหนียวหรือข้นไปเราสามารถเติมน้ำได้นะคะทุกคน นี่เลยแล้วก็คนไปเรื่อยๆ คนไปเติมน้ำไปได้จ้า เพราะว่าซอสมันเข้มข้นอยู่แล้ว เราก็จะคนแล้วก็ให้ได้น้ำซอสประมาณนี้เลยนะคะ นี่เลย เอาไว้ราดเนื้อไก่เวลาเราจัดใส่จานนะคะทุกคน แล้วนี่ก็คือหน้าตาไก่อบซอสเทอริยากิแบบง่ายๆ